ถ่ายวิดีโอให้แล้ว ไม่ต้องห่วง โอ้โห โอ้โห สมบุกสมบันเหมือนกันนะเนี่ย
ไหวไหมนะ
ไปจูงป๊า ไปจูงป๊า ไม่เป็นไรหรอก
ไปเลย
โจนาส จูงอากง
ดูอากงเลย เร็วๆ มาหมี ไหวไหม
แบกกระเป๋าให้หน่อยดิ เว้ย เฮ้ย
ต้องอย่างนี้ของแท้ปะ ของแท้
จริงๆ ใส่ผ้าใบดีกว่ามั้งเนาะ
ใช่ไง ได้ขึ้นเขาใส่ผ้าใบ
ฉันไม่ขึ้นอ่ะ ฉันไม่ขึ้น
เออ
ไม่ขึ้นแน่ๆ
ลองหลุมลอง
I rather not.
ดูดีๆ นะเว้ย เหยียบทะลุลงไปแล้วก็ฉันลำบากนะ
เธอต้องอุ้มฉัน
นี่ ฉันว่ามือถือนี่นะ มันจะท้ายจะตกมันบอกตรง
ก็ฉันดูพื้นอยู่เนี่ย
ไหนจับตาแล้ว จับตาแล้วทำไงต่อ
จับยายด้วย
จับตาแล้วทำไงต่อ
จับยายด้วย
ก็จับตาอยู่เนี่ย
จับภรรยาด้วยเลย จับตาเสร็จอย่าลืมจับภรรยาด้วยนะ
จับตาแล้วทำไงต่อ เดินก้าวดีๆ ก้าวดีๆ เดี๋ยวก้าวลงหลุมแล้วก็
ไม่ตั้งมาใช่ไหมครับ
เอ๊ะ
ชิวๆ อยู่ไหม เออ หนังพ่อเหรอ
เฮ้ย ดีๆ ลงไปเลย ลงไป
ทำไม
ลงไปช่วยจับฉัน
อุ้ย เวอร์จริงๆ เวอร์เลยขนาดนี้
แก่แล้ว แก่แล้วค่ะ
จับเมียด้วย
ตัวนั้นกับนั่งท้องข้างเดียว
โอเค โอ้โห
จับราวอันตรายนะ ราววิ่งหนีหมด
อ๋อ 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 พี่ใช่ไหมคะ
เอาไม่ใส่ชูชีพเหรอ
ใส่ชูชีพไหมคะ ต้องใส่ไหม
ไม่ ไปเรื่อยๆ
ใส่ ใส่
ใส่ก็ดี